สวัสดีครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็วันนี้นำมาให้ชมกัน3เล่มมีทั้งหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อกวยนะครับ เป็นมีดที่เป็นทั้งด้ามงาฝักงา ด้ามงาฝักไม้แล้วก็ด้ามไม้ฝักไม้นะครับเดี๋ยวขอ เริ่มจากเล่มนี้ก่อนแล้วกันเล่มนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมด้ามงาฝักไม้ ความยาวเขาก็ จะอยู่ที่ขนาดมาตรฐานนะครับประมาณ8นิ้วครึ่ง เฉพาะใบมีดก็จะอยู่ที่5นิ้ว เล่มนี้เป็นมีดที่สวยแล้วก็เก่ามากๆ พกพาก็ได้นะครับ เป็นขนาดพกพากำลังดีเลย เหมาะสำหรับผู้ชายนะครับ ถือจับถนัดมือ งาเก่าฉ่ำสวย เป็นสองกษัตริย์นะครับ นาคกับเงิน แล้วก็ลวดลายของมีดเล่มนี้ก็คือ เป็นมีดเทพสัตตาจักรนารายณ์ช่างสอนนะครับ เก่าแก่สวยงามมากๆ สวยที่สุดตั้งแต่เคยได้มาเลยนะครับสำหรับจักรนารายณ์เล่มนี้ เก่าลึกมากๆ มีดจักรนารายณ์เป็นมีดที่สวยงามแล้วก็หายากนะครับนานๆจะได้มาสักทีแล้วก็ ต้องสวยๆนะครับ ถึงจะนำมาให้รับชมกัน เทพสัตตาจักรนารายณ์นะครับความหมายของจักรนารายณ์ก็คือ อาวุธของพระนารายณ์ที่มี ฤทธิ์และอานุภาพ เหนือจากอาวุธทั้งปวงนะครับ ก็นำมาเป็นเคล็ดแล้วก็นำมาใส่ไว้ใน มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ช่างก็ตีขึ้นมาแล้วก็ ใส่ลวดลายที่เป็นมงคลเข้าไปแล้วก็ให้หลวงพ่อเดิมท่านได้ทำการปลุกเสกนะครับก็จะยิ่ง เป็นการเพิ่มมิติแล้วก็เพิ่มความเข้มขลังให้กับมีดนะครับ สวยมากเลย งาเขาก็สวยนะครับแค่งาก็กินขาดนะครับ งาเก่าๆแห้งๆนะครับ รอยแตกธรรมชาติมาก สวยงามมากครับเล่มนี้ แล้วก็เล่มนี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม เล่มนี้4 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบก็จะ ประมาณ2 นิ้วครึ่ง เล่มนี้เป็นด้ามงาฝักงานี่ก็เป็นสองกษัตริย์นาคเงินเหมือนกัน ดูลักษณะภายนอกอาจจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับ หลวงพ่อเดิมนะครับแต่ว่า ถ้ามาเห็นลวดลายข้างในแล้วก็จะรู้เลยว่า เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็ความเก่าเนี่ย จะยังไม่เท่ากับหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับเพราะว่ามีดเขาจะใหม่กว่าเพราะว่า หลวงพ่อกวยเพิ่งจะมรณภาพไปได้เมื่อ ไม่นานเท่าไหร่เองนะครับ เล่มนี้ก็แท้ทันยุคแน่นอนเป็น มีดยุคแรกๆที่หลวงพ่อกวยเริ่มทำ มีดด้ามงาฝักงาเลยนะครับ ใบเป็นเหล็กขาวแล้วก็ มีอักขระนะครับ ตอกยัน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ จริงๆก็ถือว่าเป็นขนาด เกือบปากกาครับ4 นิ้ว4 นิ้วครึ่ง บางคนก็อาจจะเป็นขนาด ปากกาพอดีหรือบางคนอาจจะยังมองว่าเป็นขนาดสาลิกาอยู่ก็ได้นะครับ งาฉ่ำเลย ที่เหน็บ กระเป๋าเสื้อนี่เป็นนาคนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคอนครับสวยงามคุ้มค่า ดำงาฝักงานะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภ และความสำเร็จ เล่มสุดท้ายนะครับเล่มนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเดิม เล่มนี้ความยาวก็ ประมาณ10 นิ้วเฉพาะใบก็จะอยู่ที่ประมาณ6 นิ้ว เล่มนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆเล่มนี้ก็สวยนะครับกันเหล็กดำแล้วก็ แหมจะรัดด้วยทองฝาบาทหรือทองเหลืองโบราณ ไม้แห้งเก่านะครับ อายุก็เป็น100 ปีรู้สึกว่าจะเก่าที่สุดในบรรดาทั้ง3เล่มนี้เลย ใบ6 นิ้วนะครับเป็นลายแปลกๆไม่ใช่น่องสิงนะครับเป็น สิ่งนี้เราจะเรียกว่ากนกดอกไม้ ดูความเก่าของเหล็กนะครับ ความลึกของร่องนะครับ เก่าสวยมาก ใครชื่นชอบสนใจนะครับมีดเก่าๆสวยๆดูง่ายๆแบบนี้ก็ ที่อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้เก่า เก่าแท้ถึงยุค 100% เลยนะครับศิลปะช่างชาวบ้าน ข้างเขาก็แน่นๆแห้งๆดีไม่มีโยกสั่นนะครับ พุทธคุณดีเข้มขลังแล้วก็เป็นมีดเริ่มต้นสำหรับคนที่ อยากจะลองเล่นด้ามไม้ฝักไม้ด้วย เพราะว่าดูง่ายนะครับแล้วก็ เป็นมีดที่ราคายังพอจับต้องได้ เหมาะสำหรับคนที่อยากรู้นะครับ อยากศึกษามีดยุคต้นๆหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็ อยากได้เล่มที่ราคาจับต้องได้ก็แนะนำให้เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ราคาจะยัง พอฟัดพอเหวี่ยงกับ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างอื่นก็อาจจะราคาสูงไปหน่อยแต่ว่า แล้วแต่คนจะชอบนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับอิทธิพรมีดหมอสวัสดีครับ